ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้ใดที่สามด้วย เข้าใจไหม เออ อ่ะแล้วก็ สองแปดห้าหกทับห้าสาม หลักบันดาลโทสะ เดี๋ยวพี่ปูพื้นเนี่ย มีการอะไรข่มเหงอย่างร้ายแรง บันดาลโทสะพี่อยู่สั้นๆนะ หนึ่ง ข่มเหงอย่างร้ายแรง ต่อร่างกายก็ได้ จิตใจก็ได้ เช่น มาด่าแม่เราว่าแม่เราเป็นโสเภณีอย่างเงี้ยข่มเหงไหม ข่มเหงอะไรจิตใจ สอง ด้วยเหตุไม่เป็นธรรม แค่ไหนอะไม่ด้วยด้วยเหตุไม่เป็นธรรมแค่ไหน ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมก็คือการกระทำใดๆที่ไม่มีอำนาจ ไม่มีสิทธิ์ที่จะกระทำ นี่พี่จะไล่แบบไล่พื้นฐานไล่ทฤษฎีให้ ต้องกระทำต่อผู้ข่มเหง ในขณะนั้นนะ ให้ขีดเส้นใต้ว่าในขณะนั้น แสดงว่าไงในขณะนั้น แสดงว่าทำในขณะที่ ยังโมโหอยู่อ่ะ มันจะมีฎีกาเห็นไหมที่ว่า เขามาข่มเหงเราแล้วกลับไปบ้านสี่ห้าชั่วโมงพอมาเจอเพิ่งมาทำร้ายเขาอันนี้มันอ้างบันดาลโทสะไม่ได้ อ้างบันดาลโทสะได้เนี่ยมันจะต้องกระทำในขณะที่เรายังโทสะรุนแรงอยู่ เนี่ยเขาบอกว่าทำต่อผู้ข่มเหงในขณะนั้นหมายความว่า โทสะ ยังรุนแรงอยู่ หรือเหตุการณ์ยังเกี่ยวเนื่องกัน เช่นกิจอยู่ๆมาตีหัวพี่อย่างเงี้ยแล้วกิจก็วิ่งหนี พี่ก็โมโหมากกูวิ่งไล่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 อีกชั่วเป็นชั่วโมง อันนี้ยังอ้างบันดาลโทสะได้อยู่เพราะโทสะพี่ยังยังเดือดอยู่ก็คือยังโมโหอยู่อะพูดง่ายๆเนี่ยโทสะยังรุนแรงอยู่หรือ เหตุการณ์ ยังต่อเนื่อง อืมเนี่ยมี element มันสามอย่างเอง แล้วเดี๋ยวก็มาเจาะฎีกาเนี่ยพี่จะวางปูพื้นอย่างนี้ให้ก่อนว่า เอ๊ะคำว่าทำต่อผู้อื่นในขณะนั้นหมายความว่าไง ข่มเหงนี่คือเออข่มเหงไงได้บ้าง ยังไงว่าด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมเนี่ยพอเราเข้าใจหลักๆมันอย่างนี้พอไปอ่านฎีกามันจะรู้ อันนี้เดี๋ยวพี่มาเจาะฎีกาให้ <coughs> สองแปดห้าหกทับห้าสาม ผู้กระทำความผิดซึ่งเป็นผู้ถูกข่มเหง จะอ้างบันดาลโทสะได้จะต้องกระทำต่อผู้ ข่มเหงถูกไหม ไม่ใช่ว่ากิจมาตีหัวพี่แต่พี่ไปเจอน้องกิจอย่างเงี้ยแล้วพี่ไปตีหัวน้องกิจไม่ได้ ใครข่มเหงเรา เราทำร้ายคนนั้น ตามข้อเท็จจริงไม่ได้ความว่าปอได้ข่มเหงหรือร่วมกับนอข่มเหงจำเลย แสดงว่าไอ้ปอเนี่ย ไม่ได้มาร่วมกระทำจำเลยจะใช้อาวุธปืนยิงนอแต่กระสุนปืนไปถูกปอซึ่งอยู่ด้านหลังนอ จำเลยย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำได้ว่ากระสุนปืนที่จำเลยยิงไปนั้น จะถูกปอที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวได้การกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นการกระทำโดยพลาดเห็นไหมเพราะพี่บอกแล้วมันไปติดตรงเล็งเห็นผล พอไปติดลงเล็งเห็นผลก็ไม่ต้องวินิจฉัยเรื่องพลาด จำได้ป่ะไล่สายประสงค์เล็งเห็นพลาดถ้าหลุดสามอย่างนี้ไปก็ดูทันทีว่าประมาทหรือไม่ จำเลยจะอ้างว่าจำเลยเจตนาฆ่านอด้วยเหตุบันดาลโทสะแต่ผลของการกระทำไปเกิดแก่ปอโดยพลาดไป จึงถือว่าจำเลยเจตนาฆ่าปอด้วยเหตุบันดาลโทสะด้วยไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องพลาด พอไม่ใช่เรื่องพลาดบันดาลโทสะเจ็ดสิบสองก็ไม่โอน เพราะมันเล็งเห็นได้ ดังนั้นเมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าปอแต่ปอไม่ได้เป็นผู้ข่มเหงจำเลยจำเลยจึงไม่อาจอ้างบันดาลโทสะได้ เพราะมันไม่ใช่พลาดไง นี่ฎีกาไปห้าสามเนี่ยไอไอชีตชุดเนี่ยมันจะเป็นห้าสามห้าสี่หมดเลย ฎีกาก็ ไม่เก่าเลยอะ แม้จะได้ความจากทางนำสืบของโจทก์และโจทก์ร่วมว่าเมื่อปอถูกจำเลยยิง ล้มลงนอวิ่งหนี จำเลยใช้ปืนดังกล่าวยิงนายนอถึงแก่ความตายด้วยเหตุบันดาลโทสะ ก็เป็นคนละตอนและคนละเจตนาแยกต่างหากจาก การที่จำเลยยิงปอ จำเลยใช้อาวุธปืนจ้องยิงผู้เสียหายสองนัด จำเลยลงมือกระทำความผิดแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลเพราะปืนด้าน ปืนด้านนี่เป็นอะไรอีก แปดสิบหรือแปดเอ็ด
แปดสิบ สอน <laughs> สอนมาแล้วเนี่ย
ถ้าข้อสอบออกมาอย่างนี้ทำไงเนี่ยเพราะยิงแล้วแต่กระสุนปืนด้าน แปดสิบหรือแปดเอ็ด ทำไมแปดสิบเอ้ยทำไมแปดเอ็ด
ไม่สามารถบรรลุผลได้แน่ กระสุนด้านเลยครับ เป็นเหตุโดยบังเอิญ
จำไว้เลยนะว่า ถ้าใช้ปืนเนี่ย จะอ้างแปดเอ็ดนะบรรลุผลได้ไม่ได้อย่างแน่แท้ แต่เวลาพี่ท่องตัวบทเนี่ยพี่จะเขาจะท่องคำว่าแน่นอนไปด้วยนะ เพราะมันต้องไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นเหตุบังเอิญเนี่ยแปดสิบ ถ้าไม่ได้โดยแน่แท้และแน่นอนเนี่ยแปดเอ็ด จำไว้เลยนะว่าการใช้อาวุธปืนเนี่ย ต้องเป็นที่ตัวปืนไม่ใช่กระสุน เช่นตัวปืนเนี่ย เขาเรียกไม่มีอะไรอะไม่มีเข็มแทงชนวน คือยิงยังไงกระสุนมันก็ไม่ออกอะเข้าใจไหม แต่กระสุนปืนด้านเนี่ย มันเป็นเหตุบังเอิญไหม มันอาจจะบังเอิญก็ได้มันอาจจะไม่ด้านก็ได้ถูกปะ
ครับ
ฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้าเป็นปืนเนี่ยให้ดูตัวปืนอย่าไปดูกระสุน เช่นอาวุธปืนที่ไม่ได้ใส่กระสุนอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นที่ตัวปืนน่ะมันไม่มีกระสุนน่ะ มันก็เป็นแปดเอ็ด แต่ถ้าเป็นกระสุนปืนด้าน โยนไปแล้วโยนระเบิดเห็นไหม ลืมถอดสลักอย่างเงี้ยถามว่าถ้ากูไม่ลืมมันระเบิดไหม มันระเบิด มันก็เป็นเหตุบังเอิญมันก็แปดสิบ จำไว้เลยนะแปดสิบต้องเป็นเหตุบังเอิญ แต่แปดเอ็ดต้องเป็นไปไม่ได้โดยแน่แท้และแน่นอน แต่ถ้าสลักระเบิดเนี่ยมันเสื่อม คือโยนไปร้อยครั้งก็ไม่ระเบิดอันนี้มันก็เข้าแปดเอ็ดเพราะโยนยังไงมันก็ไม่ระเบิดเพราะสลักมันเสื่อมถูกไหม พอเข้าใจปะ เออถ้ากระสุนปืนถ้าเป็นเรื่องปืนอย่าไปดูกระสุนดูที่ตัวปืน ถ้ากระสุนปืนด้านเนี่ยแสดงว่าเป็นเหตุบังเอิญต้องเข้าแปดสิบ
แต่ถ้าเป็นระเบิดนะฮะ
เป็นระเบิดเนี่ยดูที่เข็มตรงดูที่สลักของมันน่ะ
สลัก
ถ้าสลักมันเสื่อมแต่ถ้าเกิดว่าโยนไปลืมถอดสลัก แล้วถ้าไม่ลืมล่ะ ใช่ปะ เนี่ยเพราะกระสุนปืนด้าน จำเลยจึงมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นสองแปดแปดประกอบกับแปดสิบ กระทำไปแล้วแต่ไม่บรรลุผล การกระทำโดยบันดาลโทสะถ้าการกระทำต่อผู้ข่มเหงแต่ผลของการกระทำเกิดแก่บุคคลโดยพลาดหกสิบ ย่อมถือว่าพลาดนั้นเป็นโดยบันดาลโทสะด้วยก็คือว่าถ้าอ้างบันดาลโทสะ แล้วพลาดไปโดนคนอื่นอ้างได้แต่นี่ศาลบอกแล้วว่ามันเล็งเห็นมันไม่ใช่พลาดก็ไปอ้างบันดาลโทสะกับผู้เสียหายที่สองไม่ได้ ฎีกานี้ก็ ผิด สองแปดแปด บวกแปดสิบบวกเจ็ดสิบสอง กับนอ นี่อ้างได้กับนอนะ มันจะมันทำจากผู้เสียหายสองคนนะมีนอกับปอ สอง ผิด
แปดแปด
อืมสองแปด
แปด แปดสิบ
ปอ
อ๋อ
บวกห้าเก้าเล็งเห็นผลนะ เพราะรู้สึกว่าปอตายอ่ะ
เป็น ย่อมเล็งใช่ไหมเออ
ฎีกาบอกว่าย่อมเล็ง ใช่ไหมแต่พี่ว่าเออมันเล็งเห็นผลเพราะว่ามันยืนยืนอยู่ใกล้กัน
อ๋อครับ ย่อมเล็งเห็นผลนะ
เล็งเห็นมันก็เลยไม่พลาดไงเพราะมันไปติดอันที่สองประสงค์เล็งเห็นแล้วพลาด
พลาด เมื่อไม่พลาดแปดสิบเออเมื่อไม่พลาดเจ็ดสิบสองเลยไม่โอนมาใช่ไหม
เออเพราะมันเล็งเห็นฉะนั้น จึงไม่ใช่พลาด
โอ้มาไม่ถึง
อืม
สวย
หกสิบ อ้างเจ็ดสิบสองไม่ได้ เนี่ย นี่กับนอ นี่กับปอ ชั่วโมงครึ่งนั่นแหละ
โอเคแล้วพี่ ได้ยังพี่หมดแล้วครับ
เอาอีกสักฎีกาหนึ่งแล้วกันนะอ่ะเออได้
การสุดท้าย
หนึ่งสี่ศูนย์สองและห้าสามฎีกาก็ใหม่อยู่ฎีกาสุดท้ายของวันนี้ หลังจากผู้ตายเปิดประตูรถและเกาะประตูรถ ถีบจำเลย อาจจะพยันตรายก็ได้ อาจจะข่มเหงก็ได้ ถูกไหมต้องอ่านข้อเท็จจริงเพิ่มแต่เวลาทำข้อสอบเนี่ยวงเล็บไปเลยนะพยันตรายหกสิบแปดไหม ข่มเหงเจ็ดสิบสองไหม เนี่ยถีบจำเลยแล้วชอได้เข้าไปดึงผู้ตายลงจากรถของจำเลยในเวลานั้นหากจำเลยซึ่งนั่งอยู่ในรถไม่ประสงค์จะมีเรื่องกับผู้ตายก็น่าจะขับรถออกไปจากบริเวณนั้นเสีย แต่จำเลยกลับลงจากรถตามผู้ตายไปจนเกิดเหตุชกต่อยแปลว่าอะไร แปลว่าคุณตามไปสมัครใจวิวาท ต่อสู้กับเขา พี่เคยบอกแล้วว่าธรรมะย่อมไม่ต้องอ่อนข้อต่อธรรมใช่ไหมเราไม่ต้องจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงก่อน แต่กรณีเนี้ยคือลงไปสู้กับเขาเลยอะ แต่ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วเขาจะไม้ตีเราอะเราต่อยเขาสวนได้ตอนนี้คือ ลงไปสู้กันเลยอะกลายเป็นสมัครใจวิวาทต่อสู้ แสดงให้เห็นว่าจำเลยลงไปเนี่ยสมัครใจทะเลาะวิวาทกับผู้ตาย จบเลย <laughs> ป้องกันไม่ได้ แม้จำเลยจะถูกผู้ตายใช้ไม้ตีศีรษะก่อนและจะตีซ้ำอีกจำเลยจึงใช้มีดแทงผู้ตายถึงแก่ความตายจำเลยก็จะอ้างการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายตามหกสิบแปดไม่ได้ พี่บอกแล้วว่าสมัครใจวิวาทต่อสู้ต้องเป็นการท้าให้สู้ คือต้องทะเลาะกันเลยอะ ถ้าเป็นแค่ด่าพ่อล้อแม่เถียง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 กันเนี่ยแล้วเรามีดแทงเขาเลยอันนี้ไม่ใช่ แต่อาจจะเป็นบันดาลโทสะใช่ไหม เพราะว่าเป็นอาจจะเป็นการข่มเหงต่อจิตใจ ดูให้ดีนะเวลาไปเจอข้อสอบ เนี่ยข้อสังเกตพี่ก็เขียนว่าข้อสังเกตท้ายฎีกา การที่ผู้ตายถีบจำเลยก่อนก็ถือว่าเป็นการข่มเหงจำเลย ดังนั้นจำเลยจึงอ้างเรื่องบันดาลโทสะได้ พี่เห็นว่าฎีกาเนี่ยอ้างหกสิบแปดไม่ได้ก็จริงอะแต่ยังไงก็ตามก็ โดนทำก่อนมันก็ไม่อาจจะอ้างเจ็ดสิบสองได้ อืม โอเค ที่หน้าค่อยสอนต่อ เพราะว่าไอ ไอเรื่องแถวเนี้ยมันที่เขาเน้นๆก็หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง อะไรอย่างเงี้ย คือคือแล้วอาจารย์เกียรติขจรจะออกก็คือออกหลักๆอ่ะ ออกความเข้าใจแกจะไม่เอาฎีกามาออกนะเหมือนข้อข้อหนึ่งแกจะออกโครงสร้างความรับผิด กับข้อสองแกจะออกอาจจะอ้างป้องกันจะเป็นบันดาลโทสะหรือพยายามอะไรเงี้ย
การผู้ใช้ผู้สนับสนุน
เออประมาณนี้แหละแต่โครงสร้างความรับผิดหนึ่งข้อ ขาดองค์ประกอบภายนอกขาดองค์ประกอบภายในอะไรเงี้ย แล้วอีกข้อก็จะวนๆเนี่ยหกแปดเจ็ดสองอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็จะไล่ไล่ไล่ชีตไปเพราะพี่มีเวลาอีกเยอะ
โอเคครับพี่
อืมอืม
โอเคครับ